คืออย่างนี้ครับ
เกิดจากอะไรอะคะ
คือเขามีความเหมือนจิตเวชครับเขารักษาอยู่ที่โรงพยาบาลราชวิถีแล้วก็ไม่ได้ทานยาเขามีความรู้สึกว่ามีคนมาพูดว่าต้องยิงคนนี้ต้องอะไรเขามีเหมือนมีตัวเขาอีกคนหนึ่งเท่าที่เราสอบถามเด็กเบื้องต้นนะครับ
อาวุธปืนมาจากไหนคะท่าน
นะ ไม่ค่อยรู้เรื่องครับเบอร์แต่ว่าเป็นบางจังหวะบางทีเขาเบอร์ครับ
อาวุธปืนมาจากไหนคะ
คือครอบครัวเขาพี่ขอเลยนะครับเป็นครอบครัวของ
มีเกมเข้ามาเกี่ยวด้วยไหมคะ
แม่เขาบอกว่ามีอาการทางจิตนานหรือยังคะ
เขารักษาอยู่แล้วกันนะครับแล้วก็เรื่องของเกมเป็น มันมีการที่เล่นเกมบ้างอะไรเด็กพวกนี้นะครับงั้น
ต่อค่ะ
พี่ขอเรื่อง
น้องเอาปืนมาจากไหนอะคะพี่
ปืนเนี่ยตอนนี้อยู่ที่เราจะถามว่าเขายังเบอร์เขายังตอบไม่ได้นะครับขอให้พนักงานสอบสวนได้ให้เขารู้ตัวก่อนที่ว่าต้องสอบสวนที่มาที่ไป
มีการประสานครอบครัวหรือว่าผู้ปกครองมาหรือยัง
อันนี้ตอนเราเช็คแล้วครับแต่ไปถึงที่บ้านเขาเรายังไม่เจอคุณพ่อคุณแม่แต่ได้คุยกันเบื้องต้นแล้วนะครับ
ลักษณะ
ที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นปืนแบงกันครับเป็นปืนแบงกันครับเป็นปืน
น้องกันคิดหรือว่าวางแผนก่อนที่จะมาก่อเหตุ
ไม่ วันนี้ที่เราฟังเจ้าหน้าที่ที่บอกแล้วว่า
ค่ะ
มีคนบอกเขาแค่นั้นเองนะครับก็ขอเลยเพราะว่าถ้าเราออกข่าวไปมากพฤติกรรมอย่างนี้พี่กลัวที่สุดนะครับพี่ขอน้องๆเลยเพราะพี่เคยบอกตั้งแต่คราวที่แล้วว่าลักษณะอย่างเงี้ยถ้าเราให้ความสำคัญมากมันจะเกิดพฤติกรรมของการเลียนแบบพี่ขอแล้วกันนะครับ
ตัวเลขผู้บาดเจ็บผู้เสียชีวิต
ผู้บาดเจ็บเนี่ยตอนนี้อยู่เราเสียชีวิตไป2นะครับแล้วก็บาดเจ็บ5อยู่ที่3โรงพยาบาลโรงพยาบาลตำรวจนะครับแล้วก็โรงพยาบาลจุฬา3คนแล้วก็กรุงเทพคริสต์เป็นคนต่างชาติ1เขาเป็นชาวจีนครับแล้วก็อีกคนหนึ่งเป็นเมียนมาครับ